พิซซ่า
พิซซ่าราดหน้า
ราดหน้า
หม่าล่า
อ่ะไอ้
หมูแผ่นใหญ่เป็นบ้า
ไอ้อีกทีนึง
กุ้งน่ากิน
ไอ้
อโลฮานี่อโลฮาฮาวาย
โอ๊ย
นี่มาแล้วเป็นไงงงไปเลย
เออมันดูมีความไม่ค่อยเข้ากันป่ะพี่ปอ
อะไรมี พิซซ่าอ่ะเป็นฝรั่งอาหารฝรั่ง
ค่ะ
อ่ะมีราดหน้าเฮ้ยแต่มันก็คล้องจองนะ
พิซซ่า
พิซซ่าราดหน้า
ราดหน้าอะไรอีก
หม่าล่า
อ่ะไอ้ อะไรอีก
หมูแผ่นใหญ่เป็นบ้า
ไอ้อีกทีนึง
กุ้งน่ากิน
ไอ้
อโลฮานี่อโลฮาฮาวายโอเคมากินกันดีกว่านะครับคือร้านนี้
โอ๊ย อ๋อกินได้แล้ว
Coffee Print ครับผมเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบพิซซ่าแบบผัดไม่ใหญ่มากไง
แล้วก็ เออเป็น homemade น่ารักน่ารัก
แล้วก็ราดหน้าก็จะมีหลายอย่างนะครับอันนั้นเป็นราดหน้าใช่ไหมอันนี้เป็นหมูหมัก
ใช่ค่ะอันนี้เป็นหมูหมักส่วนอันนี้เป็น
แต่อันนี้คือพิเศษคือเขาจะใส่หม่าล่าเข้ามาด้วย
ราดหน้า มีกรอบหม่าล่า
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาชิมกันเอาพิซซ่าก่อนละกันเพราะว่า
ได้
เดี๋ยวน้องรอนานแล้วมันจะ
ของพี่ปอเป็นอะไร
น่าจะเป็นฮาวายเอียน
ฮาวายเอียน ก็จะมีแบบว่าปูอัดมีชีสมีหอยแล้วก็มีกุ้ง จิ้มเลย
นึกถึงพิซซ่าวัยเด็กเลยอ่ะคือมันแบบไม่ใหญ่มาก
อืม
รสชาติเป็นไง
อันดับแรกเลยเป็นพิซซ่าที่แป้งโคตรนุ่มแล้วอร่อยมากแล้วก็หน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมดูนะว่า portion มันไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเขาให้เครื่องมาแบบจัดเต็มมากๆ
จริง
แล้วก็ดี
ราดหน้าที่นี่เริ่มต้นที่40 บาทคุณผู้ชม
ไม่อยากให้ดูหมูนี่คือชิ้นหมูที่เขาแบบให้มานะคะ
คุณแม่ เดี๋ยวต้องหั่นอ่ะ
แบบ หมูใหญ่มากแล้วให้เยอะมาก เฮ้ย ขอกินหน่อย
หอม คั่วกระทะ
หมูนุ่มมากหมูเขาหมักยังไงไม่รู้อะแต่รู้สึกว่านุ่มแล้วก็ดีมาก
พูดตรงนี้เลย มาแล้วเนี่ยไม่สั่งราดหน้าโกรธนะเส้นเนี่ยเขาจะไปเป็นเส้นใหญ่นะที่เรากินไปผัดก่อนไปคั่วจนกลิ่นแบบหอมกระทะ
อืม อืมอืมอืม
หอมแบบชัดเจนเลยอะแล้วมีทั้งนุ่มทั้งแบบหนึบๆแล้วน้ำราดหน้ากลมกล่อมมาก
แล้วผักเขาก็กรอบเนาะ เนี่ยแล้วอยากให้ดูคือเขาใส่แป้งกำลังดีแป้งที่ใส่กับราดหน้ามันแบบมันเป็นน้ำราดหน้าที่ถูกต้องนี่เรายังไม่ได้ปรุงนะคะ
ผักกรอบ ต้องกิน งงเลยอ่ะ มันหอมตีขึ้นมาเลยอ่ะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบราดหน้าที่มีกลิ่นคั่วกระทะหอมๆต้องมาลองเลย
กุ้งอบวุ้นเส้นเขาบอกว่าอันนี้ก็ signature เหมือนกัน
ร้านนี้ขายอาหารแบบ คือ
หลากหลายเนาะ
หลากหลายมาก
ขอบคุณครับ
คุณแม่เหมือนแบบชอบกินอะไรก็ทำขายอ่ะ มีอะไรมีล้างรถด้วยครับอร่อยมากไหมครับแม่อ๋อไม่ใช่อาหารขอบคุณมากครับคุณแม่
มีล่ะ อืม รสชาติแตกต่างกันเลยอะเนาะ
เขาใส่หม่าล่าแล้วอะนี่เขาไม่ได้ใส่มาเยอะมากนะ
อืมไม่ได้แบบเผ็ดแสบ
ไม่ชาไม่ชา
ไม่ค่ะ
ใส่เพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นเครื่องเทศหม่าล่าเข้าไปมันจะมีความเค็มๆขึ้นจมูกนิดนึงเป็นกลิ่นแบบพริกหม่าล่าแทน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 
อืม เฮ้ย แทนแทนแทนโอ้โหไม่ต้องกินกันแล้วทุกคน
แทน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  นี่
จะบ้า ยังไงยังไงยังไง
ราดปากนี้
รอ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 
น้ำจิ้มแซ่บมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อร่อยแน่แม่จ๋าเลยอ่ะ
เป็นซีฟู้ดที่รู้เลยว่าทำเองแบบว่ากลมกล่อมมะนาวหวานกำลังดี
แล้ว ไม่แต่ตัววุ้นเส้นเขาก็มีรสชาติกลมกล่อมแล้วนะ
อ่า
คือมีความเค็มๆหวานๆแล้วหอมกลิ่นขิง
อืม
เส้นมาแบบนุ่มๆเด้งๆกำลังดีไม่อืดดีอ่ะมากินกันได้ครับผมกับร้าน Coffee Print at Kasem 60
เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดย่านบางแคที่อยากให้มาลอง ร้าน Coffee Print at Kasem 60 ชีพจรลงพุงขอ recommend เมนูต้องสั่ง ราดหน้ามีกรอบหมาล่า ที่ให้รสชาติกลมกล่อม แปลกใหม่ มีความจัดจ้านของหมาล่า ไม่เผ็ดโดด และอย่าลืมสั่งพิซซ่าโฮมเมดสูตรของทางร้านที่ทำกันจานต่อจาน บอกเลยว่าเด็ดทีเดียว ปอและอ้อนมาทานแล้ว ต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อย
อร่อย
ม
มาก
มาก
าก